สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้กลับไปเอาของก่อน ที่บ้านกกอก กลับไปเอาของมาแพ็คนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ไปเอาของของพี่ ที่พี่เทียนชัยเอฟให้เหมานะครับ แจกนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เทียนชัยมากๆนะครับ เอารถยนต์กลับไปเอา เสื้อผ้าครับ มาแพ็คส่งให้ พี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็มาแจกที่บ้านมะนาวด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เทียนชัยมากๆนะครับ ยืมรถ พี่ชาย มาเอาเสื้อผ้าก่อนครับ นี่จะกลับบ้านกกอกนะครับ ว่าจะทำคลิปทำอาหารก็ไม่ได้ทำเลยเมื่อเช้านี้ ก็มาเช็คของจัดออเดอร์นะครับ ผ้าพันคอนะครับผ้าพันคอกับผ้าถุงนะครับ ใครสนใจไข่มดแดงยังมีอยู่นะครับไข่มดแดง ไข่มดแดงกับผักหวานเด้อหมากกระบกนะครับ ยังมีอยู่เด้อ สนใจทักมาได้นะครับไข่มดแดงกับหมากกระบก หมากกระบกโลละ250 บาทเด้อครับ จะสั่งคั่วก็ได้นะครับ หรือว่าเอาแบบไม่คั่วนะครับ หมากกระบกนะครับโลละ250 บาทส่งฟรีเด้อ แล้วก็ไข่มดแดง650 บาท ส่งฟรีครับรวมส่งนั่นแหละครับ แล้วก็ผักหวานก็650 บาทนะครับ รวมส่งเด้อครับสนใจ ทักไลน์มาก็ได้นะครับ ทักไลน์มาครับที่064นะครับ064นะครับ732 4637เด้อครับเด้อ หมากกระบก ไข่มดแดงผักหวานเด้อครับ <coughs> ตอนนี้กลับบ้านมะนาวไปเอาเสื้อผ้า มาจัดออเดอร์แล้วก็แจกด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมก็เริ่มจะรวนแล้วครับ สงสัยมันอยากได้เครื่องใหม่แล้วนี่ <laughs> หน้าจอพึบพับพึบพับอยู่ครับ เดี๋ยวตอนเย็น ขายของอยู่นะครับ มี ผ้าพันคอผ้าไหมแท้นะครับ10 ผืนนะครับ10 ผืน ผืนละ850 บาทรวมส่งเด้อครับ ไหมแท้ทอมือเด้อครับ เราก็มีผ้าพันคอ ผืนละ350 บาทก็มีนะครับเป็น ผ้าฝ้าย ผสมผ้า พาสมีนานะครับ ผมน่าจะเรียกถูกอยู่นะ แล้วก็มีกางเกงนะครับกางเกง free size นะครับ ก็มีเสื้อ ฮาวายนะครับสงกรานต์ ตอนเย็นนะครับ แล้วก็ผ้าถุง เหลือ5 ผืนนะครับ เป็นผ้าฝ้ายแพรวานะครับ5 ผืน เดี๋ยวจนตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเจอกันครับ แล้ว กล้องก็มัวเนาะ กล้องมัว หนวดยังไม่โกนครับผมยังไม่ตัด <laughs> เดี๋ยวจะไปตัดผมอยู่นะครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี FC สปป.ลาวด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ไม่ว่างครับว่า จะมาเรียนหนังสือแล้วก็ผมต้องเคลียร์ของ ส่งของนะครับ ผมจะไปเรียน เกือบทุกวันก็ได้นะครับถ้าครูปิดเทอมนะครับถ้าอาจารย์ เขาหยุดสอนนักเรียนนะครับ ว่าถ้าไปเรียนตอนเย็นนี่มัน ผมต้องขายของด้วย ต้องไปเรียนตอนเช้านะครับ วันละ2 ชั่วโมง โดยประมาณครับ เมื่อวานนี้ก็2 ชั่วโมงครับ แบบติว ขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ <coughs> แบบฝึกหัดแบบพื้นฐานก่อน อันดับแรกนะครับ ว่าครูเขา ใจดีมากครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องเคลียร์ของให้หมดก่อนตัวนี้ครับ ถ้าส่งไม่ทันวันนี้ก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ <coughs> ใครที่เอฟของนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ทำบัญชีจดรายชื่อลูกค้าไม่เป็นนะครับชื่อที่อยู่ผมเขียนไม่เป็นนะครับต้องมา ให้พี่สะใภ้ทำให้เด้อครับ ช้าหน่อยครับพ่อค้ามือใหม่แบบนี้นะครับอ่านหนังสือไม่ได้ด้วย ก็พยายามเรียนอยู่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงครับเมื่อคืนนี้ก็ไม่สบาย <laughs> ไม่สบายตอนนี้ก็ยังเจ็บคออยู่ เพราะว่าช่วงบ่ายว่าจะไปหาหมออยู่ครับ ตอนนี้ต้องเคลียร์ของให้เสร็จก่อน ยืมรถพี่ชายมาครับ ว่าขนของมาไม่หมดครับเมื่อเช้านี้ ใครที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ดูโฆษณาให้จบนะครับ ทุกคลิปนะครับ เผื่อจะมีรายได้นะครับเพิ่มนะครับ จ่ายค่าเน็ต <laughs> ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมัน ยืมรถเขา ถึงบ้านแล้วครับ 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 เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็เอาไปให้พี่สาวจัดออเดอร์ให้นะครับ ตัวไหนแจกหรือว่าตัวไหนส่งให้แอดมินทุกท่านนะครับ ที่พี่เทียนชัยเอฟเหมาแจกให้นะครับ ขอบคุณพี่เทียนชัยอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อครับ สวัสดีครับ